สวัสดีครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอ เป็น ยางขอบกระจกหน้าขอบกระจกหลัง แล้วก็ยาง ขอบฝากระโปรงท้าย Toyota Corolla Ae Ee หนึ่งศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ Ae หนึ่งหนึ่งศูนย์ตองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ตัวนี้เป็นยางขอบกระจกหน้าสีดำ ขอบยางขอบกระจกหน้าหลังสีดำนะครับ เป็นของใหม่งานไต้หวัน ราคาเส้นละหกร้อยบาทนะครับ สีดำนี้นะ สามห่วง Ae ร้อย หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตองหนึ่ง แล้วก็หนึ่งหนึ่งสองไฮทอปนะครับ ราคาเท่ากันเลยนะ ยางขอบกระจกหน้าหลังสีดำ เป็นของใหม่งานไต้หวันชิ้นละ เส้นละหกร้อยบาท ใครใช้รุ่นไหนอยู่ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ สินค้าเป็นของใหม่เลย แล้วก็ยางขอบกระจกชุบโครเมียม ของสามห่วง Ae ร้อย หนึ่งศูนย์หนึ่ง จะมีทั้งหน้าและหลังนะครับ ของ Ae หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตองหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ จะมีเฉพาะหน้าอย่างเดียว สำหรับชุบโครเมียมนะ เส้นละแปดร้อยแปดสิบบาท ฟรีส่งเอกชน สองเส้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ คิ้วยางขอบกระจกชุบโครเมียม ตัวนี้จะเป็น ยางฝายางขอบฝากระโปรงท้าย ของสามห่วง Ae ร้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เส้นละเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาเท่ากันเลย Ae หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะครับ สนใจสินค้าโทร ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง นะครับ สินค้าไม่มีเก็บเงินปลายทาง ทุกชิ้นเป็นของใหม่งานไต้หวัน ตรงรุ่นนะครับ คุณภาพเกรด A นะครับ เป็นงานเทียบแท้อย่างดีเลย